กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่ามาสไรเดอร์วิซาร์ดตอนที่ ยี่สิบหก ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อว่าแทรกซึมงานวัฒนธรรมโรงเรียนตัดภาพมาที่เมดูซ่าที่ตามหาเกตซึ่งเป้าหมายคือกลุ่มนักเรียนหญิงแล้วเกรมลินก็มาคุยด้วยแต่ว่าเกรมลินก็สงสัยเกี่ยวกับการเปิด spark แต่เมดูซ่ายึดหลักว่าประสงค์ของไวท์แมนเป็นคำขาดเมดูซ่าก็จากไปตัดภาพมาที่นิโตที่วันนี้เหมือนเป็นวันซวยแล้วก็เก็บมายองเนสที่ตกพื้นแล้วก็เห็นเด็กสาวแต่ก็ได้รักเกินไปจนเด็กสาวเดินหนีแล้วนิโตก็สะเอกใจว่าเด็กสาวคนนั้นหน้าเหมือนกับเมดูซ่าเด็กสาวคนนั้นก็เดินไปแล้วนิโตก็ตามไปซึ่งมันก็คือทางเข้าของโรงเรียนแล้วก็มีคนเดินพลุงพล่านแล้วนิโตก็ล้มลงไปเพราะมีนักเรียนหญิงเยอะเกินตัดภาพมาที่บ้านตาแก่ได้เอาแหวนผู้รับใช้วงใหม่มาให้พระเอกก็ลองใช้ดูซึ่งมันคือโกเลมพระเอกให้ทุกตัวไปหาแฟนทอมแต่โกเลมไม่ไปตัดภาพมาที่โรงเรียนนิโตก็ตามหาไปทั่วแล้วก็โดนเด็กนักเรียนผลักตกลงไปแล้วก็โดนรุมในขณะเดียวกันนิโตก็เจอกับคนที่นิโตตามหาเลยมุดหนีออกมาแล้วตามไปตัดภาพมาที่นิโตที่ตามหาเมดูซ่าก็มาจัดการกับเกนิโตก็ไปช่วยทั้งสองคนก็คุยกันนิโตก็แปลงร่างทั้งสองก็สู้กันการูด้าก็เห็นตัดภาพมาที่โคโยมิกที่บอกพระเอกแล้วพระเอกก็ไปจุนเปก็ไปตามแต่ว่าโกเลมก็ยังไม่ออกมาตัดภาพมาที่บีทที่เปลี่ยนเป็นร่างลมมาแล้วใช้ท่าไม้ตายแล้วหมุนได้เลขหก ซึ่งมันก็แรงมากๆ แล้วบีทก็เปลี่ยนเป็นร่างอินทรีแล้วจะปิดฉากอีกรอบแต่ว่ามันได้แค่หนึ่งเลยกระจอกงอกง่อยไปเลย แล้วเมดูซ่าก็จัดการกับบีสจนกลับร่างเมดูซ่าก็จากไปตัดภาพมาที่นิโตที่เจอกับคนที่ตามหาแล้วเข้าไปคุยด้วยความโมโหแล้วก็ทำให้เธอล้มตำรวจก็มาแต่นิโตก็โจมตีโดยที่ไม่ทันระวังตำรวจก็ล้มไปนิโตก็ได้เข้าไปขอโทษแต่ก็ถูกจับแล้วก็โดนลากไปพวกกลุ่มผู้หญิงก็มาดูแล้วพระเอกกับจุนเป้ก็มาแล้วเห็นนักเรียนสาวทั้งสองคนก็คิดว่าเธอนั้นคือเมดูซ่าตัดภาพมาที่สถานีตำรวจนิโตก็เจอกับรินโกะแล้วขอความช่วยเหลือแต่รินโกะก็เดินหนีไปตัดภาพมาที่โรงเรียนพระเอกก็ปลอมตัวเข้าไปแล้วให้จุนเปรออยู่ข้างนอกตัดภาพมาที่พระเอกที่เข้ามาในโรงเรียนแล้วเจอกับแก๊งของนักเรียนสาวซึ่งคนที่หน้าเหมือนเมดูซ่ามีชื่อว่ามายุพระเอกก็แอบฟังสิ่งนี้คือของที่ค้ำจุนจิตใจของมายุนะครับผมแล้วมีคนมาหาพระเอกนั่นก็คือจุนเปที่แต่งหญิงนั่นเองแต่พอหันกลับมาก็ไม่เจอกับแก๊งนักเรียนหญิงแล้วตัดภาพมาที่เมดูซ่าคุยกับเกรมลินตัดภาพมาที่รินโกะที่คุยกับนิโตซึ่งรินโกะจะสืบหาข้อมูลของมายุเองตัดภาพมาที่จุนเปที่ล้มแล้วมายุก็มาเก็บผ้าเช็ดหน้าให้จุนเปก็ตกใจตัดภาพมาที่พระเอกที่มาหาข้อมูลของมายุจากพวกเพื่อนๆแล้วจุนเปก็มาแล้วมายุก็มาคืนของให้แล้วได้เดินเข้าห้องไปตัดภาพมาในตอนกลางวันแล้วได้คุยกันซึ่งพระเอกกับจุนเปก็แอบดักฟังอยู่ตัดภาพไปที่รินโกะที่หาข้อมูลแล้วไปเจอเข้าคนที่หาเจอคือฮินาโมริมิสะแต่อยู่คนละโรงเรียนทั้งพ่อและแม่หายสาบสูญตัดภภาพมาที่หลังเลิกเรียนมายุลืมของ
Okay. Okay.
แล้วพระเอกก็ถามตรงๆไปเลย ซึ่งมายุก็ไม่รู้อะไรที่พระเอกพูดมาเลยและเมดูซ่าก็มา
Okay.
ซึ่งสาวแว่นนั้นก็เป็นเกตพระเอกก็มา มายุก็มาดูด้วย แล้วเมดูซ่าก็กลับร่างเป็นคน ตัดภาพมาที่เรนโกะที่บอกไปว่าอินาโมริมายุเป็นฝาแฝดกับอินาโมริมิซะหรือก็คือเมดูซ่านั่นเองครับ โดยที่พ่อกับแม่หายสาบสูญไป แล้วริโตกับเรนโกะก็รีบไป พระเอกก็แปลงร่าง เมดูซ่าก็กลายร่าง ทั้งสองคนก็สู้กัน แล้วมายุก็ฟุดลงเนื่องจากพี่สาวตัวเองกลายเป็นแฟนทอมไปซะแล้ว ตัดภาพไปที่เมดูซ่าที่เอาพวกกูนออกมา พระเอกก็เปลี่ยนเป็นร่างมังกรไฟแล้วสู้กับกูม แล้วพระเอกก็เอาข้อมือออกมา แล้วก็เรียกร่างมังกรน้ำมังกรลมและมังกรดินออกมา พระเอกก็ไปสู้กับเมดูซ่า นิโตที่บินมาก็จัดการกับพวกกูแล้วกินพลังเวท ตัดภาพมาที่เรนโกะที่มหาจุนเป้ ตัดภาพมาที่เมดูซ่าที่โดนลุม ตัดภาพมาที่เกรบลินที่แอบมองดูอยู่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again.